ดูกองขยะพี่น้อง เก้าอี้ดีๆก็เอามาทิ้งพี่น้องเอ้ย มีหมอนด้วยมีเก้าอี้ด้วย พวกที่นอนก็มีพี่น้องเขาเอาที่นอนเนี่ย วางเรียงไว้เต็มเลยพี่น้องที่นอน สามอันสี่อัน กองขยะ มีค่า ได้มาหาดูของพี่น้องโต๊ะเตียงเยอะแยะเลย มีอะไรสนใจเท่าไหร่พี่น้อง ได้แต่ถังนี่แหละไปทำผักก่อน ทางเข้าไปบ้านพี่น้อง <laughs> มีแต่ต้นมงต้นไม้มีแต่อะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยถุงเท้านี่ว่า เอาไปใส่ได้เลยพี่น้องถุงเท้าเนาะ <laughs> ถุงเท้าพี่น้อง เอาไปใส่ได้เหมือนกันนะเนาะ มันเป็นยังไงถุงเท้าต้องดูก่อน ถุงเท้าใหม่ๆเลยพี่น้องเอาไม่เลื่อน เอาใส่ทำงานเฉยๆ ได้ถุงเท้าได้ถุงเท้าใหม่ ทิ้ง ผักไอ้ตัวนี้ก็กินได้นะพี่น้องเนี่ย ผักตัวนี้กินได้อยู่ มันมันเป็นเป็นเหมือนไอ้ใบบัวบกเนี่ย กินได้อยู่ อันนี้ยังไม่นั่นหรอกมันต้องไปกินกับปลาสับพี่น้องเดี๋ยวจะเก็บเดี๋ยวเก็บไปกินอยู่พี่น้อง เนี่ยกินกับปลาสับนี่โคตรอร่อยเลย รสรสชาติมันก็เหมือนในอะไรนะ รสชาติมันมันเหมือนใน เคยกินไอ้นั้นไหมกระเจี๊ยบพี่น้องกระเจี๊ยบสีเขียวนะ ลูกกระเจี๊ยบสีเขียวนะเนี่ยรสชาติเป็นอย่างนั้นเลย อันนี้ดองไม่ได้ ผักไก่ตัวนี้ดองไม่ได้หรอกแต่ว่ามันมันเป็นเหมือนกระเจี๊ยบเลยเนี่ย แล้วเก็บไปอยู่พี่น้องเก็บไปกินกับปลาสับ บ้านร้างพี่น้องเนี่ย อันนี้มันใช่บ้านเรามันเป็นไอ้เล้าไก่ บ้านร้างพี่น้องน่ากลัวไหมพี่น้อง มีใครอยู่ไหมวะ มีใครอยู่ไหมน้อง เฮ้ยเฮ้ยมีใครไหมเนี่ย เฮ้ย ทางแคบๆเองพี่น้อง เป็นรถน้ำ นั่นน่ะออกมาได้เฉยเลย ไอ้น้องถนน ออกมาถึงความเจริญแล้ว รถไม่มีวิ่งเลยพี่น้องวันหยุดหยุดจริงๆโอ้เจอแล้วพี่น้องผักเอาไปดองพี่น้อง ดอกเหลืองเงี้ยพี่น้องเอาไปดอง ชอบกินผัก เก็บผักไปดองก่อนนะพี่น้อง เสียงรถวิ่งเข้ามา เนี่ยนะเอาไปดอง ดอกเหลืองๆอย่างนี้แหละ ไปหาเที่ยวเป็นต้นเป็นต้นนะมันจะดีพี่น้อง คั้นน้ำแรกน้ำสองน้ำสาม น้ำสี่ค่อยเอา มันจะออกมันผักกาดหินไม่น้องจากผักกาดหินเนาะ นั่นแหละจะออกมันผักกาดหินนี่แหละ ทางนึง ได้ไหมเยอะ ลองผักพี่น้องลองผักนะ ลองผักอันนี้พี่น้องนี่ เอาไปล้างน้ำก่อน นี่เลยแยมก่อนอันนี้ก็มีหอมต้นแล้วก็ หอมหัวใหญ่ เรา ขยำก่อนขยำล้างนี่ก่อน เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้อง <laughs> ทำพอกิน ขยำให้มันเป็นไง เอาน้ำออกพี่น้อง เปลี่ยนน้ำ อันนี้ก็หอมต้น รากมันก็ไปด้วยรากก็ใส่ไป แล้วก็หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่หอมใหญ่ใส่ไปด้วย อย่าเพิ่งใส่เกลือ ขยำน้ำมันออกก่อน ต้องขยำยังไง อืม กดกดให้น้ำออก ใช่ ทำส้มผัก ทำส้มผักกิน เนี่ยพี่น้องคั้นคั้นอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บแล้วเราค่อย ก็น้ำเทน้ำมันออก น้ำมันออกเลย ผักจะเป็นยังไง คราวนี้ไม่มีน้ำไม่เลยคราวนี้พี่น้อง มีน้ำแต่เราไม่มีน้ำ แล้วก็ใส่เกลือกัน เกลือกะปริมาณเอาไว้น้อง <laughs> นี่ แค่นี้พอแล้วก็รอรอน้ำซาวข้าว ผงชูรสพี่น้องเนี่ยผงชูรสใส่สักหน่อยนึง ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่แค่ให้มันแบบมีความ กลมกล่อมไม่ใจนี่ พอแค่นี้ใส่แค่นี้ไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็ขยำนะครับ ใส่น้ำอะไรไม่ได้ พอละเราร้อนร้อนน้ำน้ำไม่ซาข้าวใส่กัน ขยำแล้ว นี่แหละ ทำแค่นี้เองไม่ได้ยากแล้วก็ รอน้ำซาวข้าว รอน้ำซาวข้าวมาใส่ แมวก็จะมากินน้ำน้ำลายไหลด้วยกัน <laughs> เสร็จแล้ว ข้าวไปน้อง ทำแคบไก่ไว้ ผักเก็บมาเมื่อกี้นี่ ผัก กับผักดอง ปลาร้าสับ ปลาสับก็ใกล้หมดแล้วล่ะพี่น้อง กินแคบไก่ไปก่อน ไม่เป็นเช้านี่ ผัก ผักอะไรนั่นที่ไปเก็บเมื่อกี้ เลยพี่น้อง ก็ลื่นๆหน่อย กินข้าวด้วยกันได้พี่น้อง มีแต่ผักเลยไม่มีอะไรหรอกผักกับลาซัม อืม อืม หนังไก่ นึ่งแล้วก็มาทอด อันนี้ผักดอง อันนี้ผักเก็บมาเมื่อกี้เนี่ย กินได้หมด ปลาสับ ไหม้ไปหน่อยพี่น้อง ไฟมันแรง ผักดองอันนี้ก็ผักปลาสับ